สวัสดีครับ ผมแมนคมสันนะครับ ก็วันนี้จะมาทำการบ้านอีกตัวหนึ่งก็คือแกงกะหรี่ไก่นะครับ เริ่มต้นก่อนจริงๆในสูตรจะให้ทำพริกแกงก่อนเนี่ยเออเนื่องจากมันเวลาจำกัดนะครับ ผมขออนุญาต เดี๋ยวเราจะ ต้มเขาเรียกว่าไงนะ เราลงไก่เข้าไปในน้ำหางกะทิก่อน แล้วเราระหว่างนั้นจะทำให้เดือดนะ แต่พอให้เดือดปุ๊บเราจะเริ่มใส่ไก่ลงไปนะครับ เราไก่ตอนนี้เตรียมแล้วนะครับ ก็จะเป็นไก่เอ่อส่วนสะโพกนะครับ ที่ดึงกระดูกแล้วนะครับ ก็เขาบอกให้เตรียมตามที่ตัวเองสะดวกนะ ก็คือคิดว่าอันเนี้ยอยากกิน ก็เลยทำอ่ะขั้นตอนต่อไปก็คือมาทางนี้ครับ มา ก็เป็นส่วนของพริกแกง เอ่อในนี้นะครับ เราจะมีส่วนเปียกก่อนกับส่วนแห้ง ส่วนแห้งจะมีเครื่องแกงทั้งหมดสี่อย่าง ซึ่งเตรียมไว้แล้ว ทั้งผงกะหรี่ แล้วก็ลูกผักชี แล้วก็กานพลูสาม น่าจะเป็นสามก้านนะ แล้วก็ยี่หร่าป่นนะครับ แล้วก็มีเกลือนิดหน่อย เกลือนี่เอาไว้ใช้ตอนที่ตำนะ ถ้าเราทำเลยก็ได้นะ โอเค ทำเลยเราก็จะตำระหว่างที่กำลังรอน้ำกะทิให้เดือด ก็ใช้พริกแห้งนะครับ แช่น้ำไว้นะครับ เป็นพริกชี้ฟ้าแห้ง โอ้กระเด็นจะมีลงเกลือนิดนึง นิดหน่อย นะครับ ตอนนี้น้ำกะทิเดือดแล้ว หางกะทิหางกะทินะ ผมก็จะวางเอาไก่ลงไปก่อนนะ คือเดี๋ยวสุกไม่ทันกัน เพราะว่าเราทำพริกแกงใช้เวลาพอสมควร ต้มไก่ในน้ำกะทิก่อนนะ โอ้ตอนนี้นะครับก็ระหว่างที่กำลังต้มไก่ด้วยกะทินะ หางกะทิ เราก็ตำพริกแกงเมื่อกี้ก็ โอ้โหพริกตัวพริกชี้ฟ้าใช้เวลานิดหนึ่งนานหน่อยกว่าจะตำจนแหลกสนิทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวต่อไปคือ ไล่ไปเลยก็ได้นะ ใส่ขิง ใส่ข่า แล้วก็ใส่ขมิ้นนะครับ แล้วก็ตำให้แหลกให้เข้ากัน แล้วเราก็จะทยอยใส่หลังจากนั้นก็จะมีใส่กระเทียมหอมแดงนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิอ๋อลืมตะไคร้นะครับใส่ตะไคร้เลยดีกว่า โอเค อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมเข้าไปนะ หลังจากตำแหลกแล้ว กระเทียม แล้วก็ใส่ให้เสร็จแล้วก็ตำนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอแหลกแล้วนะ เราก็จะใส่หอมแดงนะครับ แล้วก็ ตำเหมือนเดิมครับ ตำให้เข้ากันนะ แล้วเราค่อยทำขั้นตอนต่อไปครับ โอเค หลังจากตำสักระยะนะครับ จนเข้ากันได้ดีนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะ สิ่งที่เราทำเราจะใส่กะปิต่อนะ อ่ะแล้วก็ตำต่อนะครับ แค่เข้ากัน โอเค ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเราได้ ตำพริกแกงแล้วนะครับ แล้วก็เหลือส่วนแห้งอยู่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ ไก่ก็กำลังต้มอยู่ในหางกะทินะ เราก็มาตั้งกระทะนะ เราจะมาผัดพริกแกงกัน เริ่มต้นนะครับ เราใส่หัวกะทิก่อน เออ คนครับ โอเค ตอนนี้เราก็หัวกะทินะครับ แตกมาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราทำคือ เราจะใส่พริกแกงลงไปนะ อ่า ที่ตามเมื่อกี้นะ แล้วก็ติดตามให้เข้ากัน โอ้กระเด็นนิดนึงครับ ช่วงนี้ต้องผัดพริกแกง ระหว่างนี้ก็จะใส่ส่วนผงนะ อันนี้เป็น ผงกะหรี่ แล้วก็นี่จะเป็นลูกผักชีป่นนะครับ เยอะมาก แล้วก็มียี่หร่าป่น โอ้ ตามด้วย อันนี้ กานพลูป่นนะครับ ใส่กานพลูไม่ต้องเยอะมาก ถ้าผัดแล้วรู้สึกแห้งนะ ลดไฟแล้วตักน้ำ มาใช้ได้ หางกะทิที่ต้มอยู่นะ เราต้องการผัดให้เข้ากัน แล้วก็ให้โดนไฟนะครับ ทั้งหมด จะได้หอม ต้องผัดจนกลิ่นเตะจมูกนะครับ เริ่มเข้าแล้ว ใช่แล้ว พยายามอย่าหยุด เดี๋ยวมันจะไหม้นะ สุดละ เดี๋ยวเติมน้ำหางกะทิลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้ ก่อนที่จะเทลงไปในหม้อนะ อ่ะ ให้เข้ากันนิดนึง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเททั้งหมดลงไปในหม้อเลยนะครับ แหม แล้วก็ นะ สีสวย หอมมาก ว้าว ยังไม่ปรุงนะครับ อันนี้เป็น มาแบบตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆปรุงรสชาติ แล้วก็เสิร์ฟได้เลย เพราะว่าเราต้มไก่มาสักชั่วโมงกว่าแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะใส่ลูกกระวานคั่วนะ บีบนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไป เราใส่ใบเมลิฟ ใบกระวานนะครับ แล้วก็ รอให้เดือด ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะใส่มันฝรั่งครับ ซึ่งมันฝรั่งนี้ลวกแล้วนะครับ โอ้ เฮ้ยน่ากินมาก ดูดี แล้วก็เดี๋ยวรอเดือดนิดนึงเราจะปรุงรสละ ตอนปรุงรสเราจะปิดไฟนะ ใช้เงินนะระหว่างที่เรารอไก่ให้เดือดอีกครั้งหรือว่าให้เข้าเนื้อกันก่อนนะ เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำคือทำน้ำอาจารย์ น้ำอาจารย์นี่ง่ายมาก ก็เป็น น้ำส้มสายชู นะไฟแรงไปนิด แล้วก็ น้ำตาลให้เข้ากันนะ แล้วก็ ตัดเกลือนิดหน่อย เดี๋ยวปรับรสชาติอีกทีก็ได้ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ทำเป็นคนมันเข้ากันนะ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำอาจารย์นะครับ ก็จะเป็น ใสๆไม่เหลือร่องรอยเม็ดอะไรอยู่นะ แล้วเราก็จะเอาไปเทอยู่บน แตงกวา เดี๋ยวปิดไฟก่อน แตงกวา หอมแดง แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นแว่น โอเค เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาตินี้ต่อนะตอนนี้เดือดแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเข้ากันแล้ว สิ่งที่ผมทำต่อไปคือเดี๋ยวปรุงแล้ว ก็เดี๋ยวเราปรุงเค็มก่อนนะ ชิมรสชาตินะ เท่าที่คิดไว้ แกงกะหรี่ไก่น่าจะออก เค็มหวานนะ เค็มน้ำปลานิดนึง แล้วก็ เค็มด้วยเกลือนะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยว มันจะเละ แล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับเดี๋ยวขอชิมหน่อย เค็มแล้วได้ละ ขาดหวาน ไม่ได้น้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลมะพร้าวอ่าโอเคนะครับ เหลือไว้หน่อย เผื่อ น้ำตาลมะพร้าวผมหวานกว่าชาวบ้านเขา ชิมอีกทีนะ ก็หวานมาแล้วนะ หวานอันดับสองอย่างที่ครูบอกนะครับ มีความมัน หวานมันแล้วก็หอม ไม่เค็มเกินไปกำลังดี โอเคครับ เดี๋ยวจะเสิร์ฟกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมการจัดจานนะครับ ก็ เอ่อกะหรี่ไก่เนี่ย ควรจะกินคู่กับโรตีนะครับ ตามสูตรเทียน แล้วก็เราจะ ขอจัดตัวอาจารย์ก่อนนะ ใส่แตงกวา หอมแดง แล้วก็ พริกแว่น พริกชี้ฟ้าแว่น ก็ราดน้ำลงไป โอ้ อันนี้เป็นไก่สะโพกนะครับ ก็ใส่หอมแดง แต่งตามแบบฉบับตัวเอง โอเคครับ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยววางจาน นี่ครับ แกงกะหรี่ไก่ ส่งกันบ้านครับ